มิสเตอร์แมนสวัสดีครับ วันนี้พามาทำแก้วเปลี่ยนหน้า ครับ อุปกรณ์นะครับจะมี 3 อย่างนะครับ จะมีแก้ว แล้วก็ปากกาเมจิก แล้วก็มีดปลายแหลมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็วาดรูปทรงหน้าที่จะต้องการนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าจะใช้เป็นรูปทรงหน้าทรงอะไรนะครับ โอเค อันนี้ของพี่แมนจะใช้เป็นหน้าผู้หญิงนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็จะตัดทรงหน้าที่ตรงกลางออกนะครับ นี่ตรงนี้ โอเค ก็เอามีดปลายแหลมหรือว่ามีดคัตเตอร์มาก็ได้นะครับ อันนี้ของพี่แมนเนี่ยจะเป็นมีดที่ไว้ตัดโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค จากนั้นนะครับ เอาแก้วอีกใบนะครับ มาใส่ซ้อนกัน แล้วก็วาดหน้าที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็วาดใส่ผมสักนิดนึง โอเค เมื่อระบายสีผมเสร็จแล้วนะครับ ก็จากนั้นก็วาดทรงหน้าได้เลย นี่ โอเค นี่วาดใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ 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 นี่ นี่หน้าธรรมดา แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะใส่เป็นหน้าอะไรนะครับ อันนี้ก็หน้าบูดนิดนึง ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นหน้ายิ้มแลบลิ้นนะครับ โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็ยิ้มปกติ เรียบร้อยครับ นี่แก้วเปลี่ยนหน้า หากถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ YouTube Mr.Man ด้วยนะครับ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ